เคยได้ยินสุภาษิตนี้ไหมครับเขาบอกว่าดวงตาเนี่ยเป็นหน้าต่างของดวงใจนะครับ อันนี้เนี่ยในแง่ของการถ่ายภาพเนี่ยใช่เลยครับเพราะว่าการถ่ายภาพโดยเฉพาะยิ่งภาพเต็มหน้านะฮะการมองกล้องหรือไม่มองกล้องเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าเวลาเราถ่ายมาที่หน้าของคนเราหรือแม้แต่ครึ่งตัวก็ตามนี่นะฮะ เวลาคนเราดูภาพเนี่ยจะดูที่ตาของคนเป็นหลัก เพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่เวลาเราถ่ายภาพเนี่ยมักจะมีการที่บอกว่าให้มองกล้องใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ถ้าเราถ่ายเนี่ยทุกรูปเลยเนี่ยมองกล้องหมดทุกรูปเนี่ยบางทีมันก็น่าเบื่อนะครับเวลาเราถ่ายเราอาจจะมีว่าบางครั้งก็มองกล้องบ้างมีมองออกไปทางนู้นทางนี้บ้างนะฮะอันนี้ตัวของตากล้องเองต้องคอยบอกนางแบบเขานะครับเราก็ลองดูว่าโอเคบางทีโพสท่าเนี่ยตอนแรกเราอาจจะให้มองกล้องก่อนนะฮะถ่ายสัก 2-3 ช็อตแล้วเราอาจจะดูว่าโอเคมุมนี้อาจจะ ให้เขามองไปทางซ้ายบ้างแล้วเราก็ถ่ายเหลือพื้นที่ทางซ้ายไปอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือให้มันมีการมองกล้องบ้างมองไปทางนู้นบ้างเนี่ยภาพมันจะมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับเพราะว่าความหมายของการถ่ายภาพเนี่ย เวลานางแบบมองกล้องเนี่ยก็คือเขาหมายถึงว่าเวลาอารมณ์ความรู้สึกของนางแบบเนี่ยถ่ายทอดมาทางที่แววตาทั้งหมดนะฮะจะไปปรากฏอยู่ในภาพแล้วก็คนที่มาดูภาพนั้นเนี่ยก็จะสามารถรับรู้ได้ว่านางแบบเนี่ยรู้สึกยังไงนะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้านางแบบเหม่อมองไปทางด้านข้างอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเหมือนกับนางแบบเนี่ย เหมือนกับว่าเวลาเราไปถ่ายเนี่ยลักษณะเหมือนการแอบถ่ายอะครับก็คือตัวนางแบบเนี่ยไม่ทราบว่าเรามาถ่ายนะฮะก็คืออารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเราไป กำลังไปดูอีกคนหนึ่งที่เขาอยู่ในอิริยาบถธรรมชาติของเขานะฮะ เราก็สามารถจะ อารมณ์ความรู้สึกของภาพเนี่ยมันจะเป็นการเหมือนไปเฝ้ามองเขานะฮะจะไม่เป็นการสื่อสารโดยตรงเหมือนกับที่เวลาแบบเนี่ยมองกล้องเนี่ยอารมณ์ของภาพมันจะไม่เหมือนกันเวลาภาพออกมาเวลาเรามาเลือกใช้งานเนี่ยมันก็จะมีภาพหลายๆแบบให้เราเลือกใช้เพราะฉะนั้นเวลาเราถ่ายเนี่ยมันจะมีทั้งแบบมองกล้องแล้วก็ไม่มองกล้องด้วยนะครับ